สวัสดีครับ เพจ เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งคอกงัว มาเบิ่งงัว เดี๋ยวนี้ก็มาเฝ้างัว มันสิชนกัน เพราะว่ามีแต่งัวท้อง มาเฝ้างัว บ่อยากให้มันชนกัน มันท้องสามตัว งัวเถิก งัวพ่อพันธุ์ ตั้งท้องสามตัวแล้วครับ ใกล้สิออกแล้ว เดือนนี้ล่ะครับ ปลายเดือน ออกไล่เลี่ยกันเลยครับ นี่ครับ ตัวมันท้องตัวหนึ่ง ต้องมารัดมัน มันสิชนกัน มันใกล้คลอดแล้ว ตัวสอง พู้นครับ ตัวสามท้อง มันสิชนกับตัวนี้ครับ มีประมาณ 13 ตัวครับ คอกนี้ครับ ตอนนี้ก็สิปล่อยงัวออกไปเลี้ยงแล้วเนาะครับเนาะ ไป ฮอดท่งแล้วครับ เดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังเกี่ยวปอเฟียงปุ๋ยปออยู่เนาะ เขาเจ้าเกี่ยวปอ เขาเจ้าเพิ่งเกี่ยวปอแล้ว ลงมาเลี้ยง เดี๋ยวนี้คนก็หันมาเลี้ยงวัวหลายแล้วเนาะครับเนาะ แต่กี้บ่มีวัว <laughs> ย่างไปไสกะด้อกะเดี้ยแท้ เป็นจั่งใด โอ้ มีแต่ตอปอ